สวัสดีครับ ผมชาติชายนรเศรษฐาพรครับ อัสสัมชนิกเลขประจำตัว 24267 ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ 94 นะครับ ในปัจจุบันก็ทำงาน ในตำแหน่ง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส ในกลุ่มเซ็นทรัลดูแลเรื่องการบริหารให้กับกลุ่มเซ็นทรัลอยู่ เหมือนนั่งอยู่สมัยที่เรียนหนังสือเลย บรรยากาศอย่างนี้ได้เห็นตึกเก่าๆ รวมทั้งตึกใหม่ด้วยทำให้ผมหวนคิดไปสมัยที่ยังเป็นนักเรียนของที่นี่ ก็หลายสิบปีก่อนแน่นอนนะครับ จบการศึกษาอัสสัมชัญก็ ปี 2522 บรรยากาศในตอนนั้นวันนั้นเป็นวันที่มีความสุข วันที่ได้ระลึกถึงเพื่อนๆ ได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ได้ระลึกถึง brother คณะภราดาที่เรารักและก็เคารพตลอดชีวิต ของการเป็นนายชาติชาย ที่เนี่ยสอนให้ผมได้รู้จักชีวิต อย่างแท้จริง
ก็สวัสดีครับ ชื่อปุณณวีสุขเย็นนะครับ ก็ จบอัสสัมชัญนะครับรุ่น 100 ปีนะครับ ก็เข้ามาเรียนตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ก็เลขประจำตัว 27305 ปัจจุบันยังทำงานประจำเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายนะครับ อยู่ที่บริษัทอุปโภคบริโภคแห่งหนึ่ง ก็คือบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะครับ ส่วนเรื่องความประทับใจของเพื่อนๆ ต้องบอกได้เลยว่าเพื่อนๆของ อัสสัมทุกคนที่เราได้เรียนกันมาใช้ชีวิตกันมาเนี่ย มันผูกพันมากกว่าความที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน มันเป็นเหมือนพี่เป็นน้องนะครับ มีความรู้สึกที่ว่าอยากช่วยเหลือนะครับ ถึงแม้ตอนสมัยเรียนก็จะมีกลั่นแกล้งกันบ้าง คนนั้นไม่ชอบหน้าคนนี้คนนี้ไม่ชอบหน้าคนนั้น แต่พอจบออกมาแล้วทุกคนก็คือเพื่อน
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขครับ รุ่น AC 118เลขประจำตัว 41240 ครับปัจจุบันเป็นสื่อมวลชนเป็นโปรดิวเซอร์ข่าวอยู่ที่ช่อง 3 ครับ ความทรงจำเกี่ยวกับอัสสัมชัญก็ มีหลายเรื่องครับอย่างเช่น Labor Omnia Vincit ซึ่งความวิริยะอุตสาหะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จก็ทำให้เราเนี่ยต้องขยัน ทำงาน ดูแลครอบครัว ก็ได้จากอัสสัมชัญ ก็ภูมิใจครับและก็ ทุกวันนี้ก็ยืนในสังคมได้อย่างไม่อายใคร แค่บอกว่าเราเป็นเด็กอัสสัมชัญก็ ความมั่นใจในการทำงานความมั่นใจในการเป็นพลเมืองของประเทศนี้ ก็เพิ่มมากขึ้นครับ
ผมนึกถึงตอนที่พวกเราแต่งชุดนักเรียนว่ะพี่
พูดซะแก่เลยว่ะ
แต่เวลาพี่ท้อนะเว้ย หรือว่าเจอเรื่องลำบากอะนะ พี่ก็มักจะคิดถึงเวลาเจ๋งๆ ในอดีตเรื่องพวกนี้แหละ มันเป็นกำลังใจแล้วเหมือนกับ ทำให้อยากสู้ต่อไปว่ะ